พิมพ์งบกำไรขาดทุน งบแสดงฐานะการเงิน งบกระแสเงินสด
เข้ามาที่ ฟิน จี แอล นะคะ เราจะมาดูงบกำไรขาดทุนค่ะ เปลี่ยนเป็นเดือนหนึ่งนะคะ กดร้องขอค่ะ รอบที่สองกดตกลงนะคะ จะได้รายงานดังนี้ค่ะ ยอดกำไรขาดทุนสุทธิอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทค่ะ ย้อนกลับนะคะ เราจะมาดูงบแสดงฐานะการเงินค่ะ เปลี่ยนเดือนเป็นเดือนหนึ่งนะคะ ร้องขอค่ะ กดตกลงค่ะ จะได้รายการตามนี้นะคะ นี่คืองบฐานะการเงินของเราค่ะ รวมหนี้สินและส่วนของผู้ถือหุ้นอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันห้าสิบห้าบาทสี่สิบแปดสตางค์ จะตรงกับรวมสินทรัพย์นะคะ ย้อนกลับค่ะ ต่อไปจะไปดูงบกระแสเงินสดค่ะ งบกระแสเงินสดเลือกวันที่ หนึ่งมกรานะคะ ถึง สามสิบเอ็ด มกราคม กดร้องขอค่ะ กดตกลง งบกระแสเงินสดของเราจะเป็นอย่างนี้นะคะ ยอด เก้าหมื่นแปดร้อยยี่สิบบาทเก้าสิบสองสตางค์ค่ะ กดออกได้เลยค่ะ